กล้วยกันนะ
มันเป็นเพราะอะไรมัน
มันแห้งยอดมันกินปลาแดกมือเหินอันปลาแดกมันว่ามันเหม็นบัดเอาของค่อยไปว่า
บ่แกงหน่อไม้มาเด้อ
บอบอ แกงหน่อไม้ใส่หม้อนี่นะ ว้าย
คือกันก็เลยอันบ่แม่นญาติบันนิดอ๋อนี่
เจ้าคือเว้าแนวนั้น
บันนิดนี่คำแกงหน่อไม้นี่เมื่อ
เดือดแล้วหม้อเดือดแล้วครับผม ใส่มะอึน้อยลงไป
โอ้เขาใส่บ่เกี่ยงนี่ขนาดเลยได้ของ เฮ็ดนี่เนาะอู้คักขนาด
เอาเบื่อมานะ
มากขนาดเลยอันอัน
ไปพูดเลยนำประตู
โอ้ปลาแดกสมปริกลงแล้วครับ
ปลาแดกปลาแดงตัวนี้
ปลาแดงใส่หน่อย เพื่อความนัว แกงหน่อไม้นี่เคล็ดลับอยู่ที่ปลาร้าด้วยพี่น้องอยู่ที่ปลาแดก
นั่นน่ะ
เพราะมันมา
เตาเพิ่นก็ได้ตั้งบ่เที่ยง
ตั้งบนเที่ยงแล้วมันบ่ายแล้ว
สี่สิบเก้าห้าสิบนาทีเที่ยงห้าสิบ
เกลือลงไป
มื้อใดเพิ่นสิไปคูดมันแซงนางหมู เอ้าโคตรเหรอ
ป่นเลย ผงนัว สักเล็กน้อย แต่ปลาแดกกระแซ่บพอแห้งแล้ว
มันก็บอกว่าคือปลาแดกเป็นตอนเอาลงมาเนี่ย
ตะกี้เขาใส่แต่ปลาแดกไปตอนเนาะ
เออมันก็มีอยู่ในค้าน
แบบพันสิคัก
เป็นตอนละตอง
เออ
มีมีเราให้ค้านเอาค้าน
อันมีแนวกระตองอัน
กระตองไม้นะแต่คุณมือนี่เขาใช้แบบตะแกรง
ใส่แต่อัน
เลือดเถอะเลือดเถอะ ยังจางอยู่
บอกมา มีกินเค็มไหลมันบดีต่อไต ตึ้งขึ้นมาแล้ว
ไม่ใส่ดี
ไม่บ่ต้องใส่ไผ่ตู่ก็ได้ใส่ไผ่อีเงี้ยแล้วโอ้ใส่พักกันเน่าละ มีปัญหา เอ้ยพี่น้องเอ้ยบาทนี่ แกงยามเพนเพนเที่ยงเที่ยงกินหลายๆคน แกงถาดทั้งที่มาแล้วได้แกงถาดทั้งหมด
อ่ะคักๆเนาะ
แกงถาดแกงถาดจ้ะพี่น้องจ๋า
คักๆเนาะ
จบแล้วมาถาดมาแล้วจ้ะพี่น้องจ๋าโอ้ยแกงถาดแกงถาดมาอีกแล้ว แกงถาดในตำนาน เอ้ยสดน้ำมันฮ้อนบัดนี้ แกงหน่อไม้ใส่เห็ด ตาบเห็ดปวก
เอาข้าวขาวคือเก่า
ถ้าเข้าในตำนานหนึ่งแล้วพี่น้องเลย
มากขนาด
อืมมันคักได้กินแล้วแซ่บใส่แซ่บ
เข้าไปใน